สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามที่เคารพทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ford RLT Channel สาระความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ Ford Ranger ในไทยและทั่วโลก ผ่าน YouTube Facebook และ TikTok ครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเอกลักษณ์ของ Ford Ranger Super Duty ในส่วนของภายนอกกันครับ ตามที่เราทราบกันนะครับว่า Ford Ranger Super Duty นั้นเป็นรถยนต์ที่มีขนาดใหญ่กว่า Ford Ranger Standard อย่างชัดเจน เพราะว่าเป็นรถที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการใช้งานหนักโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานบรรทุกหนักแล้วก็งานลากจูง ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าอยากจะพาทุกท่านไปดูในส่วนของภายนอกกันก่อนว่าอะไรที่มันทำให้ Ford Ranger คันนี้เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของงานหนักแล้วก็งานลากจูง เพราะว่าในหลาย ๆ ส่วนของ Ranger Super Duty เนี่ยนะครับมันแตกต่างจาก Ranger มาตรฐานรวมไปถึง Ranger Raptor เนี่ยชัดเจนมาก ซึ่งในความแตกต่างนี้นี่แหละมันคือสิ่งที่ทำให้รถคันนี้เป็นรถที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อคนที่ใช้งานหนักโดยเฉพาะครับ ดังนั้นเราจะไปดูกันที่ส่วนแรกกันเลยนะครับ ซึ่งก็คือกระจกข้างรถนะครับหรือว่ากระจกมองข้างนั่นเองครับ หากใครสังเกตให้ดีๆจะเห็นว่ากระจกมองข้างของ Ford Ranger Super Duty นะครับมีขนาดที่ใหญ่กว่าของ Ranger Standard อย่างชัดเจน แล้วก็ดูมีมิติมากกว่า แต่จริงๆ ดูมีมิติหรือไม่เนี่ยอันนี้ไม่สำคัญครับ จุดสำคัญจริงๆ ก็คือว่ากระจกมองข้างที่ใหญ่แบบนี้เนี่ยมันให้ทัศนวิสัยในการมองด้านข้างที่ดีกว่า คือถ้าเกิดว่าใครที่ได้ใช้ Ford อยู่หรือว่าเคยขับทดสอบรถยนต์ Ford มาเนี่ยถ้าเป็นตัว Standard หรือว่า Ranger Raptor เนี่ยจะเห็นว่าจริงๆ กระจกมองข้างที่เขาให้มาเนี่ยนะครับใหญ่นะครับถือว่าหลายคนอาจจะมองว่ามันใหญ่แล้วแล้วก็ให้ทัศนวิสัยในการมองด้านข้างเนี่ยที่ว่าชัดเจนแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Super Duty เนี่ยมันเขาให้มาใหญ่กว่านะครับและสิ่งหนึ่งที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับ Ranger Super Duty เลยก็คือว่าสำหรับใครที่ใช้ Ford Ranger Super Duty เพื่องานลากจูงโดยเฉพาะเลยนะครับเขาจะมีกระจกมองข้างอีกรูปแบบหนึ่งที่ใหญ่กว่านั้นอีก แล้วก็มีความอเนกประสงค์มากขึ้น ก็คือสามารถที่จะกางออกเพื่อดูมุมอับของเทรลเลอร์ด้านข้างได้อีกนะครับ เพราะว่าอย่างในออสเตรเลียเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นแบบว่าเวลาเขาใช้ลากเรือหรือว่าลากรถบ้านอย่างเงี้ยตัวเทรลเลอร์หรือว่าตัวเรือหรือแม้กระทั่งตัวรถบ้านเนี่ยมันจะมีขนาดที่กว้างกว่าฐานล้อของรถฟอร์ดใช่ไหมครับหรือว่ารถที่ใช้ลากเนี่ยดังนั้นกระจกมองข้างที่ติดรถอยู่แล้วมันจะกว้างไม่พอ มันก็ยังคงไม่สามารถมองเห็นไปถึงด้านหลังของเทรลเลอร์ได้ ดังนั้นเนี่ย Ford Ranger Super Duty เขาก็เลยมีกระจกมองข้างอีกแบบหนึ่งที่เป็นออปชันเสริมนะครับซึ่งสามารถยืดได้ แล้วตัวกระจกก็จะมี 2 บานใน 1 ข้าง ก็คือจะมีส่วนบนกับส่วนล่างที่เอาไว้ใช้ มองได้ 2 มุมนะครับ ส่วนที่ 2 ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับ Ford Ranger Super Duty ก็คือเรื่องของกันชนหน้านี่แหละครับ กันชนหน้าของ Ford Ranger Super Duty เนี่ยก็จะเป็นกันชนที่ได้รับการออกแบบมาให้แตกต่างจากของ Ranger Standard แล้วก็ Ranger Raptor อย่างชัดเจน โดยการออกแบบนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อการใช้งานหนักแบบออฟโรดโดยเฉพาะเลย ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตัวกันชนของเขาเนี่ยนะครับจะมีการดีไซน์ให้บริเวณหน้าซุ้มล้อของเขาอะครับมันจะเฉียงขึ้นไปนิดนึง เพราะอะไรทำไมก็ถึงทำแบบนั้นคำตอบก็คือว่าเวลาที่ใช้รถแบบออฟโรดบางครั้งมันจะเจอการขึ้นทางชัน เวลาเราจะขึ้น หากว่ากันชนรถเนี่ยมันอยู่ต่ำปัญหาที่ตามมาก็คือว่าจุดต่ำสุดของกันชนรถเนี่ยนะครับมันจะไปสัมผัสกับตัวของพื้น หรือว่าทางที่มันเป็นทางชันทำให้ตัวรถเนี่ยมันเกิดความเสียหาย ดังนั้นถ้าเกิดเรามองจากด้านข้างเนี่ยท่านผู้ชมจะเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงมีประโยชน์ แล้วทำไมเขาถึงต้องดีไซน์มาให้เป็นแบบนี้ แล้วถึงเอามาใช้ใน Ranger Super Duty ครับ โดยที่ กันชนหน้าของ Ranger Super Duty นะครับ ก็จะประกอบด้วยเซ็นเซอร์ 4 ตำแหน่ง มีเตือนกันชนด้านหน้า แล้วก็ที่สำคัญเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ก็คือแผ่นกันกระแทกกับหูลากที่เป็นลักษณะแบบเปิดเลย แตกต่างจากของ Ranger Standard ที่มันจะมีตัวแผ่นปิดมาให้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือกล้องหน้าสำหรับกล้องหน้าใน Ranger Super Duty เนี่ยมันจะอยู่เหนือแผ่นป้ายทะเบียนรถอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ส่วนที่ 3 ครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูด้านข้างตัวรถกันบ้างฝั่งคนขับ สิ่งนั้นก็คือ Snorkel ครับ Snorkel ใน Ford Ranger Super Duty เนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดรถจากโรงงานสำหรับพี่น้องชาวออสเตรเลียโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ต้องการจะใช้ Ford Ranger Super Duty ในเวอร์ชั่นที่ไม่มี Snorkel เนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับ คือเราจะต้องติ๊ก Option Snorkel Removal ซึ่งมันไม่เสียค่าใช้จ่ายเอาไว้ด้วย เพราะว่าสมมติถ้าต้องการ Super Duty แต่ไม่ได้ต้องการเอาไปลุยน้ำอะไรหนักขนาดนั้นเนี่ยแล้วไม่ได้ติ๊กส่วนนี้ไป ถ้าเกิดว่าถึงวันรับรถจริง ๆ มันก็จะมี Snorkel มาให้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากตามที่ทุกท่านทราบกันว่า Snorkel เนี่ยมันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ผมก็จะไม่ขออธิบายในส่วนนี้เนาะส่วนที่ 4 ก็คือคิ้วล้อของ Ford Ranger Super Duty ครับสำหรับส่วนนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากของ Ranger Standard อยู่พอสมควรเลย 1 คือรูปทรงนะครับ ตัวคิ้วล้อของ Ranger Super Duty เนี่ยจะเป็นคิ้วล้อทรงเหลี่ยมที่สำคัญเลยก็คือหนาแล้วก็ตีโป่งออกมาได้ใหญ่อย่างชัดเจนครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อที่จะให้รับกับกันชนหน้าแล้วก็ยางมาตรฐานติดรถจากโรงงานที่เป็นยางหน้ากว้างนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็คือล้อและยางใน Ford Ranger Super Duty ที่ตัวล้อเนี่ยจะมาพร้อมกับน็อต 8 ตัว แล้วก็มีฝาครอบมาให้ ยางก็จะเป็นยาง All Terrain ของ General Grabber ครับ โดย 2 องค์ประกอบนี้ใน Ford Ranger Super Duty เนี่ยก็จะแตกต่างจากของ Ford Ranger Standard กับ Ranger Raptor ตรงที่ว่าล้อใน Ranger Standard กับ Ranger Raptor เนี่ยจะเป็นล้อน็อต 6 ตัว ส่วนตัวยางถ้าเป็น Ranger Standard มันจะมีของ Goodyear Wrangler กับ Bridgestone Dueler แล้วก็ถ้าเป็น Ranger Raptor นะครับตัวยางก็จะเป็น
BF Goodrich อย่างไรก็ตามนะครับยาง General Grabber ใน Ford Ranger Super Duty เนี่ยยี่ห้อนี้มันไม่ได้มีแค่ในตัว Super Duty อย่างเดียว แต่ยังมีใน Ford Ranger Wildtrak X Ford Ranger Tremor แล้วก็ Ford Everest Tremor อีกด้วยนะครับ ส่วนสุดท้ายครับนั่นก็คือด้านหลังรถ Ford Ranger Super Duty โดยที่ผมจะขอพูดถึงอุปกรณ์ 2 อย่างนะครับ อย่างที่ 1 ก็คือ Flat Bed กับอย่างที่ 2 ก็คือกันชนท้ายครับสำหรับ Flat Bed หรือที่คนไทยจะเรียกว่ากระบะพื้นเรียบ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Flat Deck บางคนอาจจะเรียกในรูปแบบไหนผมก็ไม่ว่ากันนะครับ มันมีข้อดีหลายอย่างมากเลยครับ แต่ว่าผมจะขอสรุปออกมา 3 อย่างด้วยกัน อย่างที่ 1 ก็คือกระบะลักษณะนี้สามารถที่จะเปิดได้ 3 ทิศทาง นั่นหมายความว่าเวลาที่เราต้องการจะโหลดของไว้บนตัวกระบะเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะวางจากทิศทางใดก็ได้ขึ้นอยู่กับความสะดวก แล้วเราค่อยจัดอีกทีหนึ่ง อย่างที่ 2 ก็คือกระบะลักษณะนี้สามารถที่จะถอดออกจากตัวรถได้ เพื่อที่จะเอารถนั้นไปใช้งานในลักษณะที่แตกต่างกันออกไป หรือว่าใช้งานที่มีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น อย่างที่ 3 เลยนั่นก็คือว่ากระบะลักษณะนี้นะครับมันดูแลรักษาง่ายครับ ถัดจากกระบะพื้นเรียบที่ผมได้พูดถึงไปแล้ว ในคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะปิดท้ายกับกันชนหลังของ Ford Ranger Super Duty กันครับ ถ้าเกิดใครมองผ่านๆบอกตามตรงเลยนะว่ามันดูเหมือนไม่มีอะไรจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครสังเกตให้ดีๆเนี่ยจะทราบว่ากันชนท้ายของ Ford Ranger Super Duty เนี่ยมันมีการใช้งานที่มีความปลอดภัยไม่แพ้กับ Ford Ranger ในรูปแบบ Pick Up เลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ กันชนท้ายของ Ranger Super Duty เนี่ยมีเซ็นเซอร์หลัง 4 ตำแหน่ง มีเรดาร์ให้ 2 ข้างซ้ายขวา และสำหรับใครที่เป็นสายลากจูงเนี่ยนะครับ ก็จะมี tow bar มาให้พร้อมกับช่องต่อไฟ ซึ่งถือว่าเป็น option standard ของ Ford Ranger ในออสเตรเลียครับ และนี่ก็คือเนื้อหาสาระของจุดเด่นภายนอกใน Ford Ranger Super Duty ฉบับรวบรัดในคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะติดตามสาระความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ Ford Ranger ในไทยและทั่วโลกก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Ford RLT Channel ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ